สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel วันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศสบายๆ พาทุกท่านมาชมเล้าข้าวคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้นะครับแอนแอนนี่ <laughs> ผมก็เป็นพูดแบบพอสบายๆนะครับ วันนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ ค่อยๆ พาทุกท่านมาชมร้านกาแฟ นี่เป็นเล้าข้าวนะครับ ที่ประยุกต์ให้เป็นร้านกาแฟ จะถามว่าเป็นของใครเอ่ยก็ของผมนี่แหละครับ ไม่ได้ทำ YouTube ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเพราะว่ามาทำร้านกาแฟนะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควร แต่มันเป็นความสุขนะครับ ที่เราเห็นตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะพาค่อยๆ เข้าไปชมว่าเราประยุกต์ยังไง เล้าข้าวที่เป็นของเดิมมันจะปลวกกินนะครับ แต่โครงสร้างของไม้ แล้วก็โครงสร้างหลังคาแล้วก็พื้นยังดีมาก เพราะว่ามันเป็นเล้าสมัยเก่านะครับ เราก็จะใช้การประดับตกแต่งนะครับ เป็นน้ำพุเล็กๆนี่จะเป็นสบายนางนะครับ ตกแต่งสถานที่เป็นบ้านเก่าของผมเอง ตั้งแต่เด็กๆเลย นานมาแล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วหลาย 40-50 ปีนะครับ อย่าถามอายุนะครับ <laughs> อันนี้เราพามาดูด้านล่างเมนูนะครับ อันนี้จะเป็นเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาดูว่าต้นอะไรนี่ต้นสบายนางนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นต้นเฟิร์นนะครับ บันไดนี่มันเป็นบันไดที่ทำใหม่นะครับ ไม่ใช่เป็นของเดิม สังเกตด้านล่างนะครับ ของเล้าข้าว มันจะเป็นไม้เดิมเห็นไหมครับ มีรอยปลวกรอยอะไรต่างๆ นี่ผมให้ชมนะครับ เป็นรอยปลวกรอยนู่นนี่นั่นนะครับ เราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ที่เราเห็นตรงจุดนี้จะเป็นเมนูพิเศษคือคันหลาวแทงใจ แล้วก็ชากะเทยคันหลาวคืออะไร เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชม ชากะเทยนี่จะเป็นกิมมิคของร้านนะครับ เวลาที่ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะสั่งชากะเทยตรงจุดนี้นะครับ นี่เป็นบันไดขึ้นมา เราจะเห็นบรรยากาศแบบเสียงนกตอนเช้าๆนี่เป็นเก้าอี้นะครับ พื้นเนี่ยเราทำขึ้นมาเสริมใหม่นะครับ ตรงจุดนี้เพื่อให้เป็นที่นั่งของลูกค้านะครับ นี่ส่วนต้นที่เราเห็นตรงจุดนี้ก็คือต้นเหลืองชัชวาลนะครับ ไม่ใช่ต้นตีนตุ๊กแกนะครับ นู่นขึ้นไปข้างบนนะครับ ปลูกแค่3กระถางนะครับ ทุกท่านมองเห็นไหมครับ นี่1กระถาง2กระถาง แล้วก็3กระถาง มันจะเป็นไม้เลื้อยที่ไม่ได้ทำลายพื้นที่อยู่ด้านข้างนะครับ ไม่เหมือนต้นตีนตุ๊กแกที่เวลาเราปลูกเนี่ยไอ้ตัวที่ยึดของมันจะไปทำลายเพราะมันจะเป็นความชื้นนะครับ มันจะดูดความชื้น แต่ต้นเหลืองชัชวาลออกดอกด้วยนะครับ สีเหลือง <coughs> นะครับ แล้วก็ <coughs> เวลามันเกาะเห็นไหมครับ สร้างบรรยากาศให้มันดูร่มรื่นดีมากๆผมพาชม อันนี้จะเป็นพื้นที่ทำใหม่นะครับ นี่จะเป็นตัวเล้านะครับ ที่เรายกสูงขึ้นไปนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าไม้ที่เป็นไม้กลมๆอย่างเสาเนี่ยเป็นไม้เก่า แต่ถ้าเป็นเหลี่ยมจะเป็นไม้ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ บรรยากาศของร้านกาแฟ สบายๆนี่ก็เป็นที่นั่งนะครับ ด้านล่างนี่เห็นไหมครับ อันนี้พื้นเราทำเพิ่มเติมปกติเล้าของ อีสานโบราณจะไม่เป็นบันไดแบบนี้นะครับ จะเป็นบันไดเหมือนบันไดลิงขึ้นไป เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชม กาแฟ สังเกตว่าตรงบันไดจะเป็นหมายเลข2เห็นไหมครับ อันนี้เราเอาวัสดุที่ของเดิมที่มันเป็นฝาที่ปิดเนี่ย ปกติประตูเขาจะเป็นประตูไม้ แล้วก็เรียงซ้อนๆๆๆขึ้นไปเป็นแผ่นนะครับ นี่ผมพาทุกท่านขึ้นมาชมด้านบนนะครับ นี่เห็นไหมครับ บรรยากาศรอบๆ ร้านกาแฟของผมเอง ใครผ่านไปผ่านมาที่ขอนแก่นนะครับ ก็แวะได้นะครับ นี่ทำอยู่ที่บ้านผมเอง เหนื่อยนะครับ ช่วงแรกนี่เห็นไหมครับ ก็เวลาขึ้นมาก็สามารถนั่งชมวิวตรงจุดนี้ได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็นั่งยังไม่ได้มีเก้าอี้เพิ่มเติมนะครับ แต่บรรยากาศสบายๆหนูลงสีนะครับ จะอยู่ไกลๆเป็นบรรยากาศแบบชนบทนะครับ ส่วนประตูด้านนี้เห็นไหมครับ นี่จะเป็นประตูเล้าเดิม สังเกตว่าไม้เนี่ยที่อยู่ด้านข้างผมก็จะเอามาทำเป็น ฝ้าแบบนี้ตีเป็นฝ้าเห็นไหมครับ ส่วนนี่ผนังเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจกเดี๋ยวเราจะเลื่อนเข้าไปดู ว้าว นี่ร้านกาแฟเล้าข้าวคาเฟ่ขอนแก่นครับ เห็นไหมครับ เราก็ปรับพื้นเนี่ยเชื่อไหมครับ มันเป็นพื้นเดิมนะครับ มันเป็นพื้นเดิมจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นพื้นที่ทำใหม่ เพราะฉะนั้นไม้เนี่ยจะแข็งมากเห็นไหมครับ มันจะรองรับ น้ำหนักของข้าวได้หลายตันนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ปรับประยุกต์โดยใส่กระจกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศ ส่วนตรงนี้ก็ทำเองนะครับ เป็นไอเดียเป็นเคาน์เตอร์บาร์ อันนี้จะเป็นไม้พยุงนะครับ <coughs> เราทำขึ้น ก็ซื้อเก้าอี้เป็นเก้าอี้บาร์เข้ามาเสริม ส่วนอันนี้ก็ให้ช่างบ้านๆเราอ่ะเป็นข้ออ้อยนะครับ ดัดงอ แล้วก็ ด้านในเห็นไหมครับเราก็อ๊อก แล้วก็เจาะยึดตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ใช้โซฟาเข้ามานะครับ สังเกตว่า บรรยากาศมันจะดีมากๆนะครับ อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คือลูกน้อยหน่านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลูกน้อยหน่า <laughs> เอามาประดับตกแต่งลูกน้อยหน่าแห้ง ประดับตกแต่งร้านนี่จะเป็นโซฟา ส่วนด้านเคาน์เตอร์เราก็ประยุกต์ใช้นี่จะเป็นเครื่องกาแฟเห็นไหมครับ แล้วก็นี่บรรยากาศภายในของร้านนะครับ อันนี้ก็ทำเองเป็นไอเดียนะครับ เอาหลอดไฟที่ ดูโฮมนะครับ มาปรับแต่งแล้วก็ใช้ไม้พยุงเจาะรูนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ ส่วนการเดินสายไฟเราจะใช้ท่อที่เป็นท่อเหล็กแบบนี้นะครับ มันจะเข้ากับสีดำแล้วก็เข้ากับบรรยากาศต่างๆของร้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านหลังผมจะมี บาริสต้าของผมมาทำงานแล้วนะครับ อยู่ด้านหลัง <laughs> อันนี้ให้ชมบรรยากาศร้านกาแฟเก๋ๆนะครับ นี่คือคันหลาวนี่ ปรากฏว่าตอนซ่อมแล้วก็ยกเล้าขึ้นเพื่อปรับปรุงเล้าให้เป็นร้านกาแฟ คันหลาวก็คือไม้ที่สำหรับเสียบฟ่อนข้าวนะครับ แล้วก็แบกเข้ามาลานข้าวเขาเรียกลานข้าว แล้วก็เพื่อมานวดข้าวเอาเมล็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคันหลาวนะครับ นี่แหลมๆ เราก็เลยเอามาประดับตกแต่งด้านบนนะครับ เพื่อให้เป็นสีสันที่ดีนะครับอันนี้บาริสต้ามาทำงานคุณบาริสต้าเปิดไฟหลอดที่ 2 ให้หน่อยครับปกติเราจะมีเนี่ยครับหลอดไฟที่เวลาเปิดแล้วมันก็จะสร้างบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นฝ้าใหม่ที่เราทำนะครับ เป็นฝ้าใหม่เพื่อทำให้มันดู เป็นบรรยากาศของร้านกาแฟที่น่านั่งมากยิ่งขึ้น อันนี้คือการปรับประยุกต์ใช้นะครับ ในส่วนของ เล้าข้าวที่เรามีอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าตามบ้านนอกเรามีความเชื่อนะครับ ว่าเล้าข้าวไม่ควรจะทำเป็นที่อยู่อาศัย อันนี้เป็นความเชื่อของชาวอีสานไม่แน่ใจว่าถิ่นอื่นเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ห้ามทำที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเก่าหรือปลวกกินหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ย ชาวบ้านก็มักจะขายทิ้ง หรือว่าเอาไม้เนี่ยไปทำเป็นเถียงนา หรือว่าไปทำเป็นกระท่อมปลายนา ซึ่งน่าเสียดายมากอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นไม้ที่ดีมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิม เพราะว่าเราจะไม่ทาสีไม่อะไร สังเกตไหมครับว่าปลวกมันจะกินตามไม้ เราก็ยังคงสภาพเอาไว้เนี่ยนะครับ โอเค นี่คือเล้าข้าวคาเฟ่ที่อยู่ขอนแก่น เป็นร้านกาแฟผมเอง ไม่ได้เปิดเผย <laughs> หลายครั้งแล้วที่หลายท่านนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของคิดฮอดอีแม่นะครับ ก็ พยายามจะบอกว่าให้ถ่ายเถอะร้านกาแฟ นะครับ ก็อันนี้วันนี้เป็นวันดีนะครับ อากาศเช้าตอนเช้าเย็นสบายๆนะครับ นี่พาชมบรรยากาศของร้านกาแฟ แต่ผมชอบต้นเหลืองชัชวาลมากนะครับ เพราะว่ามันสร้างบรรยากาศ ของร้านกาแฟที่ค่อนข้างจะเย็นสบาย นี่หลายท่านบอกว่า เอ๊ะอยากได้พืชตรงนี้จังเลย ไม่เยอะไม่ยากครับ มันมีขายทั่วไปนะครับ ในส่วนของเหลืองชัชวาลแล้วเวลามันออกดอกมันก็จะออกดอกสีเหลืองๆนะครับ ได้ด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศพาทุกท่านชมนะครับ วันนี้ก็เป็นไอเดียของผมเองที่ จะทำร้านกาแฟนะครับ ให้มันดูแบบแปลกแล้วก็แตกต่างไปนะครับ แล้วก็กาแฟของเราเองก็นำมาจาก3ที่มา blend หรือว่ามา mix กันนะครับ ร้านกาแฟของเราก็จะมาจากโบโลเวนที่ลาว มาจากดอยสะเก็ดนะครับอาราบิก้า2ตัวเลยนะครับ ที่โบโลเวนแล้วก็ที่ดอยสะเก็ดแล้วก็ตัดด้วยโรบาสต้านะครับของชุมพรนะครับ มา mix รวมกันให้ดู อันนี้เป็นด้านหลังของบ้าน จะเห็นว่าที่ไกลๆนู่นเป็นโรงสีนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่เราเห็นเขาเรียกว่าต้น silver oak นะครับ silver แปลว่าเงินนะครับโอ๊กก็คือต้นโอ๊กนี่เองผมก็จะปลูกเอาไว้เพื่อเป็นไม้ล้อมประดับนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถมาชมได้หรือว่าติดต่อได้ <laughs> ว่าปลูกยังไงมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับ ไม้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ ส่วนต้นไม้หรือว่า silver หรือว่าเงินหรือความงามของสีเงินที่อยู่ที่ใบของมันเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นไม้ประดับตามรีสอร์ทตามโรงแรมต่างๆได้นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะฮะ พาทุกท่านมาชมร้านกาแฟของผมเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะครับ ในส่วนของช่องคิดฮอดอีแม่ Channel รู้สึกวันนี้มีโอกาสได้เปิดตัวในส่วนของร้านกาแฟนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณที่อุตส่าห์ติดตามผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมก็จะนำสิ่งดีๆต่างๆ มาฝากทุกท่านในโอกาสต่อๆไป สำหรับคลิปในวันนี้พาชมร้านกาแฟของผมแล้วก็คงจะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คิดฮอดอีแม่ Channel ก็จะนำสิ่งดีๆต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาระสำคัญต่างๆ สาระน่ารู้ แล้วก็เรื่องบันเทิงหรือสิ่งแปลกๆที่เห็น แล้วก็จะพยายามพาทุกท่านเข้ามาชมตรงจุดนี้นะครับ นี่เล้าข้าวคาเฟ่ ยินดีต้อนรับนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ